สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ก็มาพบกับบรรยากาศอยู่ในสตูนะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้ YouTube นะคะ ให้กำลังใจอาจารย์แอ้มา อาจารย์ขอรับพลังบวกนั้นๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ ตัวเลขดาวเด่นประจำวันที่อาจารย์ให้ในแต่ละวันนะคะสามารถนำไปใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ก็ ทุกอย่างนะคะ เวลาเราจะนำตัวเลขไปใช้ก็ให้ใช้อย่าง ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมและนำตัวเลขนี้ใช้แบบมีสติในการจับเลขนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเนาะอาจารย์ก็มาเริ่มที่ดาวเด่นดวงแรกเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาดาวดวงแรกค่ะ ดาว4นะคะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมค่ะ ดาว4หรือดาวพุธนะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะคะ ก็อยู่ณวางลูกที่ 7 มีดาว2หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางผูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไป ดาว9ค่ะ ดาว9หรือดาวพระเกตก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ อยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์ก็อยู่นวางลูกที่ 4 มีดาว2หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไป ดาว7นะคะ ดาว7ค่ะ หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปประจำวันนี้ดาว1ค่ะ ดาว1หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว8หรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว5ค่ะ ดาว5หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว8หรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาว2ค่ะ ดาว2หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งสมาโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชคก็อยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว5หรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางนะคะ และเป็นประจำทุกๆวันค่ะ อาจารย์จะนำตัวเลขจากในจากราศีจาก 6 ตัวให้เหลือ 4 ตัวตามที่อาจารย์ชอบนะคะ วันนี้ 1 ค่ะ 2 ค่ะ 5 นะคะ 1 2 5 9 ค่ะ จับคู่ 2 จับคู่ 3 ได้เลย 9 กับ 6 เลขเดียวกันทุกๆ ครั้งที่อาจารย์บอกกับหัวกับหางบางวันมานะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ให้เด่นค่ะ 2 นะคะ สำหรับท่านที่ชอบตัวเดียวก็นำไปวิเคราะห์นำไปเสี่ยงโชคได้เลยท้ายคลิปเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งเลยค่ะอาจารย์จับคู่ 2 คู่ 3 ไว้ให้เป็นแนวทางนะคะ ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะคะ พูดคุยกับอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์ว่างอาจารย์รีบตอบทันที แล้วก็ตอบทุกคำถามค่ะ ก็อาจารย์ขอมอบพลังบวกๆแบบนี้ให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรับโชคจับเลขไหนปังเลขนั้นนะคะ แล้วก็ติดตามชมอาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันเลยค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ